วันนี้ก็จะขอปรารภปกิณกะเทศนาต่อไป ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ท่านทรงตรัสไว้อย่างนี้ผมก็ทำอย่างนั้น ด้วยกรรมฐานสี่สิบมหาสติปัฏฐานสูตรจริตหก จรณะสิบห้าอิทธิบาทสี่สังโยชน์สิบบารมีสิบ และก็ยังอื่นอีกมากก็พูดกันมาแล้ว ตอนนี้ไปก็มีเรื่องเก็บเล็กๆน้อยๆเมื่อคืนที่แล้วผมได้มาปรารภเรื่องการถวายทาน เป็นสำคัญ ว่าท่าน อัญญาโกณฑัญญะ ที่ได้มีโอกาสเป็นพระอรหันต์ก่อนเพื่อนก็เพราะว่าการถวายทานของท่าน เมื่อท่านถวายทานแล้วท่านก็ตั้งมโนปณิธานปรารถนา ว่าในการใดถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาสได้บรรลุอรหัตผล ขอบารมีขององค์สมเด็จพระทศพลพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พร้อมได้ทานที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วนี้ไซจงเป็นปัจจัยข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอรหันต์ก่อนเพื่อนในโลก นี่ท่านต้องการ เป็นพระอรหันต์ขนาดลูกหัวปี ต่อมาเราจะมาดูปัญจวัคคีย์ ทั้งสามสิบขอโทษ ท่านภัททวัคคีย์สามสิบภัททวัคคีย์นี่แปลว่าผู้ที่เข้าถึงความเจริญแล้ว ท่านก็มีปัจจัยมาในเรื่องของทานเหมือนกัน แล้วก็เรื่องที่ยังคาอยู่ไม่จบ คือท่านกัสสปสามพี่น้องมีอุรุเวละกัสสปกบกัสสปซึ่งเป็นพี่ นาทีกัสสปเป็นน้องคนที่สองขยากัสสปเป็นน้องคนที่สาม นี่ก็ปรารภจากการให้ทานเหมือนกัน วันนี้ไม่จบเรื่องของท่านพรุ่งนี้ก็จบ เห็นว่าทั้งสามท่านที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นผู้ปรารภในทานเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานใหญ่ และหลังจากนั้นก็ปรากฏว่าบางท่าน เช่นพระท่านภัททวัคคีย์เมื่อถวายทานแล้วก็รักษาศีล สำหรับท่านกสบสามพี่น้องถวายทานแล้วก็รักษาศีลสิบ ท่านภัททวัคคีย์นั้นรักษาถวายทานแล้วรักษาศีลห้า แต่สองรายการนี้เป็นปัจจัยใหญ่ เป็นเหตุให้ท่านทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วนี้ตายจากความเป็นคน เพราะอาศัยทำความดีในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพล ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและพรหมโลกตามสมควรแก่เวลา เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงบัติขึ้นในโลก ท่านทั้งหลายพวกนี้ท่านก็มาเกิดเหมือนกัน ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระภควันเล็กน้อยท่านก็บรรลุอรหัตผล ท่านฟังไว้อย่างนี้ท่านก็ฟังไว้แล้วก็ดูตัวของท่านด้วย ว่าท่านทั้งหลายที่ทำที่กำลังฟังอยู่เนี่ยท่านทำอย่างท่านทั้งหมดนี้หรือเปล่า วัดตัวเราได้จงอย่ามีความประมาทปมาโทมัจจุโนปทังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดผู้มีความประมาทบุคคลนั้นชื่อว่าตายแล้ว คือตายจากความดีขอท่านนั้นหลายจงอย่าอิ่มอย่าเบื่อในความดีที่ท่านทำ เมื่อเราทำความดีคราวนี้แล้วเราก็ทำดีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปเอามันให้มันเต็มดีให้ได้ เราขึ้นชื่อว่าบุญบารมีทั้งหมดถ้าเราสั่งสมมันบ่อยๆมันก็เต็ม อย่างที่ท่านนั้นหลายทำกันแล้วในปัจจุบัน เมื่อวานนี้ผมพูดกันที่เรื่องท่านหลายทำงานเป็นสาธารณะ ภายในขอบเขตของวัด และแม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการมาเจริญสมณธรรมหรือมาพักพาอาศัย ท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็ให้ความเบาใจแก่ผม งานใดที่รับภาระไปแล้วก็ทำครบถ้วนทุกอย่าง แต่งานใดที่ยังไม่ได้รับภาระแต่เห็นว่าสมควรจะทำท่านก็ทำก็ด้วยความเต็มใจ อย่างนี้มันเป็นทานหรือเปล่า ทานหรือไม่ใช่ทาน คำว่าทานหมายถึงอามิสคือการให้ เราให้ทานเนี่ยแปลว่าให้เราให้วัตถุเป็นอามิสทาน แต่ว่าการให้กำลังแรงทำงานและสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้นในเขตของตนในจิตใจของตนอย่างนี้เป็นธรรมทาน แล้วก็มาวันนี้อีกปรากฏว่างานที่ท่านทำมันทั้งหนักทั้งเหม็น แต่ความจริงเนี่ยมันเหม็นที่เวลาทำนะ แต่ว่าเวลาเดินผ่านไปมันเหม็น ตีปลาทูในพอปิ้งแล้วมันจะหอม แต่ตอนหอมต้องระวังนะครับมันเป็นภัย ก่อนที่จะฉันอาหารคราวใดให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเสียก่อน ถ้าไม่พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาจะมีหวัง ผมนรกแน่ นรกมันมีง่ายสำหรับพระ แต่ว่าสวรรค์พรหมนิพพานก็ง่ายสำหรับพระหรือนักปฏิบัติเหมือนกัน ตั้งใจผิดมันก็ลงนรก ตั้งใจถูกเราก็ไปสวรรค์ ก็ตั้งให้มันถูกซะก็หมดเรื่องกัน อาหาเรปฏิกูลสัญญาถ้าไม่พิจารณาก่อน องค์สมเด็จพระชินวรกล่าวว่ากินก้อนเหล็กแดงดีกว่า เหล็กเผาแดงจนโชน ร้อนจัด ถึงปากปากพังถึงคอคอพังถึงอกอกพังท้องท้องพังร้อนตาย พอตายแล้วไม่มีใครร้อนดูเขาเผาศพกัน เมื่อเวลามีชีวิตอยู่เอาไฟไฟจูบเข้าไปจี้ทูบเข้าไปจี้นิดเดียว ดีไม่ดีก็เหวี่ยงหัวหัวเราแตกหมดก็เจ็บก็ร้อนแก่ก็โมโห แต่พอตายแล้วก็ใส่ไฟลุกคืบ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 ไม่ยักบ่น ข้อนี้มีประมาณชั้นใดท่านกล่าวว่าท่านที่ฉันอาหารไม่พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา นี่สำหรับนักพรตที่เป็นฆราวาสเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็เหมือนกันต้องปฏิบัติเยี่ยงเดียวกัน ถ้าทุกท่านพิจารณาอาหารเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาและท่านเอ๋ย ผมขีดเส้นตายไว้ได้เลยว่าท่านเป็นอรหันต์หมดในชาตินี้ ไม่มีใครเหลือ จำให้ดีนะ เพราะอะไรอาหาเรปฏิกูลสัญญาอาหาเร แปลว่าในอาหาร ปฏิกูลสัญญาแปลว่ามีความจำไม่ได้ว่าอาหารนี่มันสกปรก ปลาทูที่ท่านบรรจุถุงวันนี้มันสะอาดและสกปรก เมื่อเราจะพูดกันไปมันก็สกปรกทำไมล่ะ เพราะก็ใส่หลัววางไว้เดินหลีกไปอุดจมูก นี่แสดงว่าเรารังเกียจในกลิ่น นี่เวลาเราไปสัมผัสจริงๆโอ้โหต้องล้างมือกันกับแย่ นี่ผมไม่ได้ตำหนิท่านพูดตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกเราต้องล้างมือกัน แต่เวลาที่ปิ้งสุกทอดแล้วสิตอนนี้ชักหอมซะแล้ว สัมผัสเข้าไปแต่ลิ้นซาบซ่านไปรส คาวและความเค็ม นึกชอบใจว่าเอ๊ะนี่มันเก๋ดีเหมือนกันวันนี้น่ากลัวจะกินข้าวได้มาก นี่มันเป็นอย่างนี้ ถ้านึกครึ้มๆแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นเรื่องก็ต้องคิดว่าไอ้ก่อนที่เราจะได้มันมามันจะกินนี่มันเหม็น เหม็นแสนเหม็นมันก็สกปรกแสนสกปรก ไอ้ของเหล่านี้มันสกปรกถ้าเรากินเข้าไปมันเป็นเลือดเป็นเนื้อเราไอ้เลือดเนื้อเรามันสร้างขึ้นมาในความสกปรก เนื้อเลือดและเนื้อของเรานี่มันจะสะอาดและสกปรก ท่านที่เป็นพระเป็นเณรเป็นผู้ชาย ถ้าเห็นสาวหรือไม่สาวที่ไหนเขาเดินมาเขาหน้าตาสะสวยพริ้มเพราผิวพรรณดี แต่งตัวรู้สึกว่าโก้เก๋เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจ อาจจะอดคิดไม่ได้บอกแม่ สาวน้อยสาวใหญ่สาวมากสาวเล็กคนนี้ ถ้าได้มาเป็นคู่ครองของเรามันจะชื่นใจไม่น้อย แต่คิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หวนไปดูอาหาร ไปนั่งนึกดูเออ เวลาเธอรับทานอาหารนี่เธอรับทานอาหารอะไรนะ ของที่แกกินเข้าไปคงจะไม่มีพื้นฐานไม่จากการสกปรกคงจะกินอาหารทิพย์กระมังเธอถึงได้สวยนะ หน้าตาแฉลมแฉ่มช้อยผิวพรรณผุดผ่องจริยานุ่มนวลดูทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกใจไปหมด นี่เราก็เอาอาหาเรปฏิกูลสัญญาขึ้นมาตั้ง สัญญาแปลความจำ อาหารจำในอาหารว่ามันเป็นของสกปรก มองไปดูเธอกินอะไรเนาะ ถ้าไม่เห็นได้กินก็ย่องย่องย่องตามไปดูเวลาเขากินข้าว เขากินอาหารถ้ากินเหมือนเราแล้วก็เสร็จบอกว่าโถ่เอ้ยนี่ดีแต่ข้างนอก แต่ข้างในมันก็เลอะเทอะเหมือนเรานั่นแหละ คิดอย่างนี้บ่อยๆว่าร่างกายทุกส่วนของเราก็ดีของใครก็ดีมีสภาพเหมือนกัน มันเต็มได้ไปด้วยความสกปรก แต่คุณคิดอย่างนี้อะไรมันจะเกิดขึ้น นั่นก็คือหนึ่งในพระอนาคามี จะเข้ามาถึงใจเรา หนึ่งในพระอนาคามีอะไรก็ได้การตัดกามฉันทะความพอใจในกามคุณ คือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสในระหว่างเพศ ในเมื่อเราเห็นเธอว่าสกปรกเธอไม่สะอาดเสียแล้วมันรักกันตรงไหนล่ะ มันรักลงได้เมื่อไรแล้วก็พิจารณาต่อไปถ้ารักกันเข้าแล้วพอเริ่มรักมันก็เริ่มทุกข์ เริ่มรักก็เริ่มมีอันตราย เริ่มมีภัยเข้ามาถึงตัว มันทุกข์กันตรงไหนนะบางทีท่านจะเถียง ว่าไอ้ตาลุงตาลุงตาโคลงนี่มันแก่แล้วนี่ไม่รู้จักความรัก ไอ้ความรักนี่มันสร้างความสดชื่นให้แก่คน ในคนที่ร่วมรักกันได้แล้วมันมีแต่ความสุข ตอนนี้ท่านนอนฝัน ไอ้ความฝันอย่างนี้ท่านฝันหรือไม่ฝันนะผมไม่รู้ แต่ว่าผมมันฝันมาแล้ว ที่คุยให้ฟังเนี่ยผมฝันมาแล้วนะแม่บางทีผ่านหน้าแวบเดียว ไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใครหัวนอนปลายเท้าอยู่ที่ไหนมีชาติแต่กูลเป็นยังไงไม่รู้ แต่ลักษณะท่าทางซุ้มเสียงของแกมันถูกใจไปจริงๆ ผมเคยคิดบอกแม่ถ้าได้ยอดหญิงนี่มาเป็นคู่ครองแล้วปะโถมันจะแสนสุขเหลือเกิน นี่ผมคลั่งมาแล้วในสมัยก่อน ผมเป็นหนุ่มก่อนคุณผมก็บ้ามาก่อนคุณเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันเลิกบ้าแล้วเพราะอะไรมันแก่สู้ใครเขาไม่ได้ แต่ความจริงมันเลิกสู้คนไม่ใช่เลิกสู้ตนแก่ มันเลิกสู้ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาครองผ้ากาสาวพัส พอเริ่มขยับว่าจะเข้าเขตกาสาวพัสผมก็ตับตั้งใจแขวนนวมเลย เมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักชกไม่เลือกขนาด ชกดะ เป็นคนใช้ได้ แต่ก็เลือกนะเลือกหน่อย เลือกจริยาท่าทางมันญาติอ่อนช้อยมีจริยาดีหรือไม่ดีพูดเพราะไหม มีความอ่อนหวานไหมมีการนิ่มนวลจริยาดีไหมมีระเบียบเรียบร้อยไหม ถ้าขาดคุณธรรมอย่างนี้เราไม่ชกอะ ท้าเท่าไรก็ไม่ชก ถ้าชกไม่ได้ที่คุณยายคุณแม่ท่านเกลียดคนประเภทไม่ดี ถ้าท่าทางดีมีระเบียบเรียบร้อยรักประเพณีนิยมอีนี้ไม่เป็นไรท่านสนับสนุน เพราะว่าท่านอยากได้หลานสะใภ้ลูกสะใภ้แบบนั้น ถ้าจริยาแบบนี้แล้วก็ถ้าไปแตะกับใครเขาเข้าพามาบ้านทีไร ทั้งท่านยายท่านแม่และครับประคับประคองได้ชอบอกชอบใจ แต่ว่ามาคิดมาคิดไปคุณเอ๋ย มองมามองไปผมก็ชอบมองอีตอนที่มันจะบวชนะแม่ ก่อนจะบวชถ้าจะเป็นนักมวยก็น่ากลัวโอ้ เกือบจะชิงแชมป์ แชมป์เจ้าชู้ แต่พอใกล้จะบวชหลวงพ่อปานยก วิสุทธิมรรคมาให้อ่าน คราวนี้นอนตาปริบปริบปริบ อ่านไปถึงอสุภสัญญากายคตานุสติกรรมฐาน ชักจะเริ่มคลานไม่ไหว พอไปถึงขั้น ปัญญา ที่สุทธินักมรรคนี่มีศีลนิเทศสมาธินิเทศปัญญานิเทศ พอถึงปัญญานิเทศก็นอนพลิกตัวไม่ได้ เพราะในสมาธินิเทศเป็นบอกไอ้กายคตานุสติกรรมฐานในกายเราทั้งหมดนี่มันไม่มีอะไรดีเลย ไปดูแนวสุภกรรมฐาน หมดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวมันเน่าไปหมด พอไปถึงปัญญานิเทศเอาแล้วที่พว่ากันเรื่องทุกข์โอ้โห มันก็ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง แล้วว่าความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรัก ภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเรามันมาจากความรัก จริงของท่าน คนที่เราไม่รักเขาจะไปแต่งงานกับใครกี่ร้อยกี่พันกี่แสนคน และคนที่เราไม่รักเขาจะตายสักกี่ร้อยล้านคน เขาจะมีภัยอันตรายอย่างไงเราไม่มีความรู้สึกสักนิด แม้แต่รู้ข่าวว่าไอ้คนที่เรารักน่ะมันไปเดินควงคู่กับใครหรือส่งจดหมายกับใครคุยใครชักโมโหอ่ะ เรียกว่าโหเสียใจในใจน้อยใจว่าแม้เราอุตส่าห์อกเอาใจ ไม่น่าจะเอาใจเอาห่างอย่างนี้เลยมาแล้ว นี่คนที่เรารักเคารพเราเคารพนับถือพอป่วยทำท่าจะตายใจฝ่อ พอตายแล้วใจหวิวไปหลายวัน เสียใจว่าว่างจากท่านเสียแล้วเราไม่มีความสุขนี่ ท่านบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรัก ตอนนี้ภัยอันตรายมาจากความรักถ้ารู้ว่าคนรักเราไปเดินควงคู่กับใครโมโหแล้วโมโหรักโมโหหิวหิวรัก ดีไม่ดีย่องไปดักยิงท่านน่ะ ดักตีดักฟันดักทำร้ายดักทำร้ายด้วยประการทั้งปวงหรือไม่เช่นนั้นก็ไปพูดเสียดสีเจ้าหนุ่มน้อย หนุ่มหน้ามนคนนั้นไม่เช่นนั้นก็คนรักของเราสร้างความสะเทือนใจให้มันเกิดทุกข์ และตอนนั้นอันตรายมันก็มาที่ เราด่าเขาได้เราเสียดสีเขาได้เขาจะมานั่งฟังเฉยๆยังไงเขาก็แค่เราเราก็แค่เขา มันก็คนมีกิเลสเหมือนกันเราด่าเขาได้เขาชอบใจแต่เขาด่าเรามั่งชักเราชักไม่ชอบใจ นี่มันมาจากไหนภัยอันตรายมันเริ่มเกิดจากความรักดีไม่ดีก็ถูกเขาทำลายเอา เห็นไหมไอ้ที่ติดคุกติดตารางเพราะเรื่องของความรักฆ่าตัวตายเรื่องของความรักถูกยิงตายเรื่องของความรัก เราฟังข่าววิทยุฟังข่าวหนังสือพิมพ์มีทุกวัน แล้วก็เรารักอะไรเนี่ย เรารักของสกปรก คนรักที่เรารักแต่มันสวยตลอดกาลตลอดสมัยไหม ไปถามคนแก่ที่ร่างกายท่านทรงไม่เคยไหว ถามว่าเวลาที่สาวๆก่อนที่ท่านจะแต่งงานเนี่ยท่านเล้าเย่แบบนี้หรือเปล่า ถ้าลงเล้าเย่แบบนั้นนะไม่มีใครเขาเอา ไม่มีใครเขาต้องการ เอาแถมเงินให้เขาเขายังไม่เอาเลย ความจริงทุกคนก็มาจากความเปล่งปลั่งสวยสดงดงามเหมือนกัน ท่านทั้งชายและหญิงแต่พอตอนแก่แล้วหมดท่า แล้วไปถามคนที่ก็มีลูกมีเต้าที่ว่ามีลูกแล้วมันสุขขึ้นมาแล้วมันทุกข์มากขึ้น ไอ้ก่อนที่ยังไม่มีลูกในอยากจะมีลูกพอมีลูกแล้วมันมีความรู้สึกเป็นยังไง นี่ เป็นอันว่าถ้าเราใช้อาหารีปฏิกูลสัญญา เราเห็นว่าสภาพร่างกายของคนมันสกปรกเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจากความพื้นฐานของความสกปรก กำเนิดเดิมที่เราเกิดขึ้นก็จากครรภ์มารดามันเต็มไปจากความสกปรก เชื้อที่จะเกิดร่างกายขึ้นมามันก็ของสกปรก สิ่งที่บำรุงร่างกายให้เราสูงขึ้นมามันก็สกปรก เอ๊ะ จะไปหาพระยศแล้วที่เนี่ย ว่าจะว่าเรื่องทานเอ้าไปหาพระยศก็ไป พระยศท่านเป็นอรหันต์ได้พร้อมด้วยคณะของท่านห้าสิบห้าคนท่านพิจารณาอะไร ถ้าเพราะท่านพิจารณาว่าหญิงท้องแก่ที่กำลังตายท้องกลมมาลอยน้ำมาไม่มีญาติ เวลาขึ้นเชิงเดียกรน้ำมันชุ่มเผาไม่ใหม่ ใช้ปลายไม้แหลมแทงเข้าไปเพื่อให้น้ำมันตก น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมันมันก็ไหลลงมาเหม็นกลิ่นฟุ้งแล้วสกปรกสีเสียน ถ้าเกิดนิพพิทาญาณว่าโอ๋หนอร่างกายของคนเราสกปรกอย่างนี้ ที่เรามาหลงไหลใฝ่ฝันแต่เพียงรูปโฉมนวลพรรณภายนอกแต่ไม่ได้คิดถึงสิ่งภายในที่มันเป็นอย่างนี้นี่เรานี่โง่มาก ท่านได้อสุภสัญญาแล้วก็บอกเพื่อนอีกสี่คนเพื่อนก็ได้บอกพ่อบอกแม่บอกเมียเมียก็เห็นใจนึกได้เห็นได้นึกรังเกียจในร่างกาย ไปบอกเพื่อนอีกห้าสิบคนเพื่อนก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ฉะนั้นพอชาตินี้มาพบองค์สมเด็จพระภควันเข้าท่านก็เลยสำเร็จอรหันต์เพียงแค่ฟังเทศง่ายๆนิดเดียว คืออนุปุพพิกถาเทศนาตามลำดับ พระพุทธเจ้าเทศถึงทานอานิสงส์ของทานอานิสงส์ของศีลอานิสงส์ของการบวช และโทษของกามคุณเป็นต้น ถ้าว่าห้าอย่างนะผมว่าสี่อย่างก็พอ ท่านฟังเท่านี้จบแรกเป็นพระโสดาบันฟังซ้ำอีกทีพระเจ้าเทศซ้ำเป็นอรหันต์ นี่ก็เพราะว่าพระยศท่านนี้เป็นได้อสุภสัญญามาก่อน หากว่าบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ทุกคนวันนี้บำเพ็ญทานเป็นธรรมทาน อาศัยพรหมวิหารเป็นเบื้องหน้า ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นความเหน็ดเหนื่อย ไม่มีการรังเกียจทำงานด้วยหน้าตาแช่มชื่นเบิกบาน แสดงว่าใจท่านเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาปราณี และงานประเภทนี้เป็นการสงเคราะห์คนที่มีความยากจนเข็ญใจในแดนทุรกันดาร ที่ไม่มีเพื่อนที่ไหนจะเป็นที่พึ่งได้ต่างคนต่างจน น้ำใจของท่านเป็นน้ำใจที่เป็นยอดของมหากุศล ให้ทานโดยไม่หวังผลในการตอบแทนว่ามันเหนื่อยแบบนี้พวกนั้นต้องมาช่วยฉันบ้าง ท่านไม่ได้คิดแบบนี้เพื่อจะสงเคราะห์จะทำงานให้มันเสร็จจะได้สะดวกในการแจกจ่ายให้แก่เขา อย่างนี้ถ้าจะไปเทียบกันกับทานของท่านพวกนั้น มันก็ชนกันแล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นพบพระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์ได้ถ้าท่านไม่เป็นอรหันต์ผมก็ซวยเต็มที นี่ว่ากันถึงชาติหน้า ความจริงท่านพวกนั้นเกิดขึ้นมาทีเดียวท่านพบพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นอรหันต์ แต่หากว่าตบานถ้าทุกท่านถ้าพิจารณาในด้านอสุภสัญญา เนื่องจากอาหาเรปฏิกูลสัญญาเป็นพื้นฐาน ใจของท่านเกิดสังเวชในร่างกายขึ้นมันมาว่านี่มันสกปรกหนอ ไม่มีอะไรสะอาด วัตถุธาตุทั้งหมดที่กินเข้าไปมันมาจากพื้นฐานจากความสกปรกดูตัวอย่างปลาทูวันนี้ก็แล้วกัน เหม็นทั้งกลิ่นทั้งคาวโอ้โหแต่เข้ามาทนไม่ไหว ถ้ากำลังใจของท่านคิดอย่างนั้นท่านก็ไปเทียบกับพระยศ ว่าปัญญาของท่านนี่กำหนดอารมณ์เช่นเดียวกับพระยศกับสหาย พระยศและสหายพิจารณาร่างกายของสตรีที่กำลังมีครรภ์ เน่าเผาในวันนั้นเกิดนิพพิทาญาณชั่วครู่เดียว ความจริงกลับมาบ้านก็นึกได้บ้างไม่นึกได้บ้างท่านยังมีผัวมีเมียกันอยู่ก็สมสู่กันตามปกติ แต่ปัจจัยเพียงเดียวเดียวบรรดาในท่านทั้งหลายพวกนี้ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ ลงมาเกิดใหม่มาเป็นลูกมหาเศรษฐีเพราะความเมตตาปราณีเป็นสำคัญ ในที่สุดพวกท่านก็เป็นอรหันต์ชั้นใดอรบรรดาท่านประโยคาวจรทั้งหลาย พระกินกะทิศนานี่เล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปตัวอย่างมีอยู่เล่าให้ฟังมาเมื่อกี้นี้ ท่านมีความดีชั้นใดผมว่าตามกำลังใจของพวกท่านทั้งหลายเวลานี้ ถ้าจะคิดกันดูพิจารณากันตามความเป็นจริงแล้วท่านทั้งหลายมีกำลังใจไม่แพ้ท่าน ที่กล่าวนามมาเป็นตัวอย่างฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงทรงความดีนี่เหมือนเกลือรักษาความเค็ม เพราะเกลือที่ทำวันนี้ที่บรรจุถุงวันนี้ จะไปทิ้งในในมะขามมันก็เค็มจะไปทิ้งในน้ำตาลมันก็เค็มจะไปทิ้งในของขมมันก็เค็ม มันเค็มมันของมันอยู่เรื่อยไปชั้นใดขอท่านทั้งหลายจงรักษาความดีเมื่อเกลือรักษาความเค็ม เมื่อดีแล้วจงอย่าทะนงในความดีอย่าเหลิงในความดีความดีจะสลายตน เพราะอารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่เข้ามาครอบงำสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้ว ขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้อิริยาบถตามอัธยาศัย ถ้าใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัญญาของท่านจะจนกว่าเห็นว่าเวลานั้นสมควรแก่เวลาสวัสดี